สวัสดีครับผม GZ วันนะครับผมจะมาดูการการรถอันเนี้ยรถอันเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะครับประสบแบบอุบัติเหตุจำลองอุบัติเหตุของหุ่นกระบอกกับมอไซค์นะครับผมมันเป็นยังไงดูกันนะ ดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมนี่ดู slow และ slow ผมปรับ slow นะครับเป็นหนึ่งทับแปด x ไม่รู้ว่าหมายความว่ายังไงนะครับท่านผู้ชม นี่มันจะยาวหน่อยมัน slow หน่อยนะครับไม่มีเสียงโดยเวลาอัด เวลาอัดบางเกมมันไม่มีเสียงครับดูล่วงแล้วอุ้ยอุ้ยล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว slow motion แล้ว มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ประสบภัยของไอตัวหุ่นตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยอืมแดงเถือกโอ้โห กระดูกหักแน่นอนเลยทรงนี้ตกจากภูเขาสูงมากนะครับผมดูดิ ก็เรียบร้อย ขาดครึ่งตายขาดที่นะครับท่านผู้ชม โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะ